نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับเวลาเราละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดีที่สุดแล้วอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหน พยายามนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ให้นานที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ ระหว่างนั่งก็พยายามที่จะเอาสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมากล่าว เขาเรียกวิริด นะเริ่มตั้งแต่อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมมะอันตัสสลามเรื่อยไปจนกระทั่งถึงได้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้ง อัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสามครั้ง อัลลอฮุอักบัรสามสิบสามครั้ง เติมเต็ม หนึ่งร้อยด้วยการลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร คิดว่าตรงนี้พี่น้องได้กันหมดแล้ว พยายามกล่าวช้าๆซุบฮานัลลอฮ์ก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ช้าๆอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ช้าๆให้นั่งที่นั่นนะให้นานที่สุดเท่าที่สามารถจะนานได้ เอ๊ะแล้วได้อะไร ถ้ามีเวลาแล้วนั่งนานๆตรงนั้นนะได้อะไรอัลลอฮ์วันนี้ก็มีหะดีษ ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกกับพี่น้อง ข้อสำคัญก็คือถ้ามีเวลาว่างแล้วเนี่ยนะพี่น้องละหมาดเสร็จอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบรีบลุกไปไหน เพราะการนั่งตรงนั้นของเรา นะมันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยมวลมลาอิกะฮ์ ขออภัยโทษให้ ขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ อ้าว พูดแล้วก็ต้องอ่านหะดีษให้แก่พี่น้องได้รับทราบ เพราะว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นสิ่งที่เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้มีชีวิตเนี่ย ได้ประพฤติตามสิ่งที่ท่านนบีได้สอนเอาไว้ และก็ประพฤติตามสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้เป็นเยี่ยงอย่าง อันอบีฮุรอยเราะตะรฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลมะลาอิกะฮ์ ตุศ็อลลีอะลาอะฮัดิกุมมาดามะฟีมัจลิซิฮิ ตะกูลอัลลอฮุมมักฟิรละฮู อัลลอฮุมมัรฮัมฮุ มาลัมยุฮดิษ วะอะฮัดุกุมฟีศอลาตินมากานะติศศอลาตุตะฮบิซุฮู หะดีษบทนี้มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริง มวลมาลาอิกะห์ทั้งหลาย จะเจริญพรหมายความว่าขอคุณงามความดีขอความจำเริญขอสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ย ให้แก่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ขอความดีทั้งหลายให้แก่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน เขาทำอะไรคนคนนี้มาดามาฟีมัจลิซิฮี ตราบใดที่คนคนเนี้ยละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วยังนั่งอยู่ในที่ของเขา ไอ้ตรงนั่งอยู่ในที่ของเขาเนี่ยผมได้บอกกับพี่น้องไปในตอนต้นแล้วนะอย่านั่งเฉยๆเอาสิ่งที่ท่านนบีได้อ่านเอาสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวเอาสิ่งที่ท่านนบีได้ใช้รำลึกถึงอัลลอฮ์ เอามากล่าวในขณะที่เสร็จสิ้นจากการละหมาดนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งอยู่ตรงนั้นเลยหัวใจที่ซิกรุลลอฮ์กล่าววิริตกล่าวสิ่งต่างๆที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้หลังละหมาด นั่งตรงนั้นแล้วนั่งโดยวิธีแบบนี้แล้วได้อะไรตะกูลูมาลาอิกะห์ทั้งหลายเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์พี่น้อง อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมัรฮัมฮูโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิด ถ้านั่งนานๆการขออภัยโทษของมวลมาลาอิกะห์ย่อมเกิดขึ้นมาก นั่งนานมากการขออภัยโทษของมวลมาลาอิกะห์ก็จะถูกจะจะขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากยิ่งขึ้นไปอีก สมมติว่านั่งสักสิบห้านาทีพี่น้องมวลมาลาอิกะห์ ขอให้อัลลอฮุมักฟิรละฮูอัลลอฮุมัรฮัมฮูโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิดได้โปรดให้ความเมตตาแก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิด นั่งสิบห้านาทีทั้งตลอดสิบห้านาทีมวลมาลาอิกะห์ จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับสองอย่าง ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดีไหมพี่น้อง เราก็นั่งกล่าวของเราไปนี่แหละแต่หัวใจของเราให้รำลึกถึงอัลลอฮ์นั่งเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะ ได้สองอย่างจากการขอดุอาของใครล่ะพี่น้อง จากการขอดุอาของมวลมาลาอิกะห์ มวลมาลาอิกะห์เนี่ยนะพี่น้องไม่มีผิด ไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ลายะซูนัลลอฮ์ไม่เป็น ไม่มีการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เลยแม้แต่น้อย วะยะวะยัฟอาลูนะมายุมารูน มวลมาลาอิกะห์จะทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์กำชับเท่านั้น ไม่มีการ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ไม่มีการทรยศต่ออัลลอฮ์เลยแม้แต่น้อย ผู้บริสุทธิ์ถึงขั้นมาลาอิกะห์นะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เราสองประโยค อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมารฮัมฮูโอ้อัลลอฮ์ได้โปรด ให้อภัยแก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ได้โปรด ให้ความเมตตาแก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิดบ่าวคนนั้นก็คือผู้ที่ละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งอยู่ในที่ตรงนั้นของเขา ก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เรื่อยไปเราก็ขอซิกรุลลอฮ์เราก็อ่านในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยอ่านเช่นอ่านอายะกุรซี ใช่ไหมขอดุอาต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ซิกรุลลอฮ์ ด้วยด้วยด้วยสามคำเนี่ยซุบฮานัลลอฮ์สามสิบสามครั้งอัลฮัมดุลิลลาห์สามสิบสามครั้งอัลลอฮุอักบัรสามสิบสามครั้งการนั่งอยู่ในที่ที่ละหมาดเสร็จตรงนั้นนั่นแหละ อัลลอฮ์ให้มาเลกะห์มาขอดุอาให้สองเรื่องโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่เขาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเถิดได้ให้ความเมตตาแก่คนคนนี้ด้วยเถิด มาลัมยุฮดิษ ตราบใดที่เขายังไม่เสียน้ำละหมาด อ่าตราบใดที่ยังไม่เสียน้ำละหมาดอันนี้เป็นเงื่อนไขในหะดีษนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เอาดูอีกประโยคนึง วะอะฮัดุกุมฟีศอลาตินมากานะติศอลาตุตะฮบิซุฮูและ คนหนึ่งคนใด ในหมู่พวกท่านตราบใดที่เขายังอยู่ในการละหมาดอัลลอฮ์ ตราบใดที่เขายังอยู่ในการละหมาดมากานะติศอลาตุตะฮบิซุฮู ตราบใดที่การละหมาดเนี่ยยังทำให้เขาต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ รุกัวต่ออัลลอฮ์สุญูดต่ออัลลอฮ์ตราบใดที่ละหมาดยังรั้งเขาให้อยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เข้าเฝ้าอัลลอฮ์สองประโยคนี้มาเลกาจะขอดุอาให้ตลอด อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมารฮัมฮูโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ความเมตตาต่อบ่าวคนนี้ด้วยเถิด เราได้ข้อคิดอะไรพี่น้อง จากหะดีษบทนี้ ข้อคิดที่ได้รับก็คือเป็นข้อคิดที่จะต้องนำตัวเองไปสู่การปฏิบัติเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ ข้อคิด นำตัวเองไปสู่การปฏิบัติตรงนี้ให้ได้ก็คือพยายาม ให้อยู่ในละหมาดนานๆ พอละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พยายามนั่งในที่นั้นนะหลังละหมาดนานๆเพื่อเราจะได้รับ การขอดุอาจากมวลมาลาอิกะฮ์ สองเรื่อง อัลลอฮุมมักฟิรละฮูอัลลอฮุมมารฮัมฮู ที่ย้ำตรงนี้หลายๆหลายๆครั้งเนี่ยนะ อยากที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจว่าการอยู่ในละหมาดนานๆการได้นั่งหลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนานๆนั่งซิกรุลลอฮ์เรื่อยไปนี่แหละ มาเลาอิกะฮ์ก็จะมาขอดุอาให้แก่สองเรื่องให้แก่คนคนนี้สองเรื่อง โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่เขาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ความเมตตาแก่เขาด้วยเถิด อัลลอฮ์พี่น้องสองเรื่องไม่พอหรอ สองเรื่อง อภัยโทษมีใครบ้างไหมที่ไม่ไม่ไม่อยากที่จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีใครบ้างไหม ทุกคนต้องการแม้กระทั่งคนที่ตายไปแล้วที่นอนอยู่ในกูโบสถ์ในขณะนี้ อยากเหลือเกินอยากจะให้พวกเราเนี่ยขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้แก่พวกเขา พวกเขาเหล่านั้นหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์หวังในการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความหวังของพวกเขา ของพวกเราเองเราก็หวังอยากที่จะให้ตัวของเราเองเนี่ย ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์แล้วก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นี่คือหนทางหนึ่ง หนทางตรงนั้นก็คือการอยู่ในละหมาดนานๆหลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นั่งหลังละหมาดนี่นานๆ พอในกุรในหะดีษนี้บอกว่ามาดามาฟีมัจลิซิฮี ตราบใดที่เขายังนั่งอยู่ในที่ตรงนั้นของเขาหลังจากที่ละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อัลลอฮุอักบัรพี่น้องเห็นไหม ข้อสรุป ที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้ก็คือส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยพยายามนะ ให้อยู่ในละหมาดนานๆละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นั่งหลังละหมาดนี่นานๆนั่งกล่าวซิกรุลลอฮ์ นะครับถ้าไม่มีเวลาถ้ามีเวลามากๆไม่มีความจำเป็นไม่มีธุระปะปังอันใดนั่งนานๆหลังจากที่ได้ละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วประโยชน์ที่ได้รับก็คือจากหะดีษที่ท่านนบีได้สอนตรงนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินออกไปในที่หนึ่ง ซึ่งในที่นั้นในเวลานั้นน่ะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง มันมีกิ่งไม้อยู่กิ่งหนึ่งพี่น้อง หักลงมาหรือถูกตัดลงมาเนี่ย ท่านนบีก็เดินไปกับบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก็หยิบกิ่งไม้อันนั้นน่ะ มาเขย่า หยิบกิ่งไม้นั่นน่ะกิ่งไม้ยังมีใบไม้แห้งๆติดอยู่ท่านนบีก็หยิบมาแล้วก็มาเขย่าปุ๊บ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  พอเขย่าไม่นานใบไม้ที่ติดอยู่ที่กิ่งไม้นั้นมันก็ร่วงหมดเลย ท่านนบีก็ถามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับว่าเนี่ยท่านทั้งหลายรู้ไหม อะไรมันเกิดขึ้น ท่านนบีก็บอกว่า เหมือนกับการละหมาดห้าเวลา การที่เราได้เข้าเฝ้าต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าเวลา ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ หัวใจเต็มทั้งดวงเนี่ย มุ่งตรงสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นแหละ เหมือนกับกิ่งไม้อันนี้ที่ใบไม้เนี่ยไม่ได้มีติดอยู่ที่กิ่งไม้อันนี้เลยเหมือนกับบาป ใบไม้ตรงนี้ไม่ถึงบาปเนี่ยมันร่วงออกจากกิ่งไม้อันเนี่ยหมดเลย ที่ละหมาดอยู่นานๆเหมือนกับความผิดต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยร่วงออกไปจากร่างกายของเรา ท่านนบีบอกว่าเหมือนฉันได้เขย่ากิ่งไม้ตรงนี้ ฉะนั้นเรา ในขณะที่ เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยพี่น้อง สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ย ก่อนที่จะตายเนี่ยเราอยากจะได้สองอย่าง ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับ สองได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ก็คือบาปต่างๆที่อยู่ในบัญชี อัลลอฮ์ลบล้างให้ ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ก็คือได้ความเมตตาจากอัลลอฮ์ในอันที่จะทำให้เราเนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความต้องการของเรา และท่านนบีก็ชี้แนะนะ ความต้องการตรงนี้เป็นไปได้ ความต้องการตรงนี้อยู่ในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้จะจนจะรวยจะมีตำแหน่งต่ำต้อยหรือตำแหน่งใหญ่โตจะมีสตังค์หรือไม่มีสตังค์สามารถเข้าไปอยู่ในสถานะตรงนี้ได้ก็คือได้รับความได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะโดยการที่เราต่อไปนี้ ละหมาดอย่าให้เหมือนไก่จิกข้าวพี่น้อง ละหมาดอย่าให้มันด่วนจี ให้อยู่ในละหมาดนานๆสักนิดหนึ่ง แล้วก็เมื่อละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีธุระปะปังอะไรให้นั่งอยู่ในที่ที่เราละหมาดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ นะเน้นย้ำในตอนท้ายตรงนี้ว่าเพื่อว่าเราจะได้รับผลประโยชน์ จากการขอดุอาของมวลมาลาอิกะห์ให้แก่เราสองเรื่องโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาแก่บ่าวคนนี้ด้วยเถิด นี่คือชีวิตของเราครับพี่น้อง รู้แล้ว เอาไปคิด ไตร่ตรองใคร่ครวญดูให้ดีๆในเรื่องนี้ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาชี้แนะแล้ว ว่าหนทางที่จะทำให้เราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์คืออยู่ในละหมาดละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งหลังละหมาดเนี่ยให้นานสักนิดหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องผลักดันตัวเองไปสู่การปฏิบัติตรงนี้ให้ได้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.